เลิศนะเดือนเดียวนะเป็นแสนวิวนะ
แสนหนึ่งแสนกว่านิด
เออ ยูทูบมันขึ้นยากมากตอนนี้
ๆจริงพี่ ก็เป็น
ไปเนาะ นะพี่เจษครับสำหรับซิงเกิลของเราตอนนี้คือยอดวิวก็คือทะลุหนึ่งแสนไปกว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะยังไงบ้างครับ
ครับผม ไปแล้วใช่ จริงๆได้ตั้งแต่ตอนสิ้นปีที่แล้วแล้วครับก็ดีใจครับเพราะว่า
อืม
<laughs> เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นยากมากเวลาเราปล่อยเพลงแล้วถ้าเราไม่ใช่ช่องที่แบบทำคอนเทนต์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับอัลกอริทึมเขาจะไม่จับ
อ๋อมา จ้ะ
อะไรเงี้ยเราก็เลยได้เท่านี้เราก็ดีใจแล้วและที่ดีใจกว่าคือ เอ่อกระแสตอบรับที่หลายๆคนได้ฟังหรือว่าได้ดู เอ็ม วี แล้วเขาก็ชมกันว่าแบบเอ้ยเพลงดีจังเลยหรือว่า เอ็ม วี ดีจังเลยอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องให้เครดิตทางแบบ ทางพี่แก้วผู้กำกับแล้วก็ทางทางพี่แพท
ทั้งทีม
ที่ที่แต่งเพลงดีๆมาให้ครับ
อืมแสดงว่าพี่เจษได้เข้าไปเช็ค feedback เรื่องกับคอมเมนต์หรือด้วยอะไรที่คนเข้ามาชื่นชมในสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้ด้วย
ใช่ครับโอ้ดูตลอดเลยครับเพราะว่าเราก็แบบจริงๆเรียกว่าคาดหวังก็ไม่ถูกแต่เราแบบเราอยากรู้ว่าเราทำออกมาแล้วมันยังได้อยู่ไหมกับสมัยนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำเพลงแบบร่วมสมัยขนาดนั้นหมายถึงแนวเพลงหรือว่าเนื้อหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราทำเพลงแบบที่เราชอบแบบที่เราฟังแล้วเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยคนยังชอบยังฟังอยู่หรือเปล่าซึ่ง พอออกมาแล้วแล้วแล้วคนชอบคนฟังอยู่เราก็ดีใจครับ
อืมซิงเกิลต่อไปอย่างนี้มันเตรียมไว้ไหมหรือว่ายังไงเรา
อือฮึ เล็งๆอยู่ครับ
ไหมพี่เจษเออพอมันมีกระแสมันน่าจะไปได้ต่อยอดได้ด้วยซิงเกิลอื่นๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่คือคนอะบอกให้ทำแบบถี่ๆกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะเป็นคนแบบ
ใช่
เหมือนถ้าผมไม่เจอคนที่เราอยาก ให้มา produce ให้เราอะไรเงี้ยครับ เราก็จะแบบนึกก่อนว่า เอ้ย เอาดีไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนเล่นดนตรีอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่าแบบ เราจะทำแนวไหนก็ได้ มันก็ต้องเป็นแนวที่เรารู้สึกว่าเราเรารู้สึกสบายใจกับมัน comfort กับมันอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าที่คิดไว้มันจะเป็นแบบเดิมๆไหมพี่เจษหรือว่าเราอยากเปลี่ยนปรับ mood and tone หรือ
เราคงเปลี่ยนแหละครับ ให้มันแบบเอ่อให้มัน positive ขึ้นหน่อย เพราะว่าเพลงที่ผ่านมามันมันมีแต่เพลงเศร้าหมดเลยใช่
อืม
เราก็เพิ่งรู้ตัวหลังจากมาทำเพลงนี่แหละว่าเราเป็นคนชอบฟังแบบเพลงเศร้าหรือชอบฟังแบบเพลงช้าอะไรเงี้ยครับ
อืมมันมันฮิวใจหรืออะไรเงี้ยพี่เจษมันพอฟังแล้วมัน
ส่วนตัวผมอะผมจะรู้สึกว่าเพลงเศร้าเพลงช้าเพราะกว่าเพลงเร็ว
เพลงเร็ว
เพราะว่ามัน ด้วยด้วยทำนองเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันอินได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือไม่ได้แปลว่าในตอนนั้นเราต้องเศร้าอยู่ แต่เวลาเราฟังเพลงพวกเนี้ยเราจะรู้สึก
อืม
อะไรกับมันมากกว่าเราฟังเพลงเร็ว คือเพลงเร็วให้ความสนุกแหละแต่ว่าเพลงเศร้าอะมันอาจจะไม่ได้ให้ความสนุกแต่ว่ามันให้ความลึกซึ้งอะไรของมัน
อืม
ซึ่งเราอะชอบตรงนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนตัวส่วนตัวเรานะครับ
อืม อืมอย่างช่วงนี้พี่เจษมีเวลาไปแบบว่าเออทำอย่างอื่นหรือว่าเห็นฟิตออกกำลังกายหุ่นอะไรอย่างนี้ช่วงนี้เยอะขึ้นหรือว่ามัน
ช่วงนี้พยายามออกกำลังกายครับ
อืม
ใช่ เพราะว่าเวลาน้อยเลขาคิมถ่ายแบบอื้อหือไม่มีผมก็ถ่ายไม่ได้ใช่
อืม ก็คือฟิตเห็นในลงในจีรูปอะไรอย่างเงี้ยมันโอ้โหแต่ละรูปก็แบบกดลงกดไลค์คอมเมนต์
ถ่ายเยอะมาก พยายามอยู่ครับพยายามอยู่ใช่ครับ
เออ เออมันมีหลายคนดาช่วงนี้แบบถูก direct ไปในของพี่เจษมีไหมแบบส่งนู่นส่งแบบโอ้โห สิ่งอืม
หรอ
หลายคน
มีบ้างครับแต่ไม่เยอะไม่เยอะครับมีน้อยครับคือผมไม่ได้
หรอ มัน
ผมเป็นคนเล่นเล่นเล่นโซเชียลไม่ค่อยเก่งแล้วบางทีผมจะไม่เห็น
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ผ่านไปนานแล้วแล้วมันก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยครับใช่แต่มีบ้างครับมีเห็นบ้าง
แต่แต่แต่มันมันเป็นประมาณไหนมันรุนแรงเหมือนที่แบบเขาเจอกันไหมครับมันเป็นหลายคนมันเจอล่าสุดที่แบบโหมันแบบอยู่ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยกดเข้าไปดูนะครับถ้าไม่ใช่คนไม่รู้จักอะ
อืม อ่า
ถ้าไม่ใช่คนรู้จักอะครับใช่ถ้าเป็นคนไม่รู้จักส่งมาเราก็จะ พอเดาได้แล้วว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องปกติอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้จะกดเข้าไปดูเท่าไหร่
เออ
อ่า
อันนี้พี่เจษแบบมาหรือซีเรียสไหมถ้าแบบว่าเออมันเยอะไปนะมันถี่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบจัดการหรือดำเนินการอะไรไหมหรือเราปล่อยผ่าน
ถ้าเยอะมากคงคงคงก็คงซีเรียสอยู่บ้างครับแต่ว่า
อืม
เรามีวิธีจัดการอะไรกับแบบนี้อยู่แล้วซึ่งส่วนตัวผมอะผมจะไม่ได้ไป ไปทำนู่นทำนี่อะไรใครหรอกผมก็แค่จะไม่ดู
อืม
ใช่ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแค่เราไม่ดูก็จบแล้วอะไรเงี้ยครับ
ถ้ามันแบบว่าเยอะเยอะไปอะไรเงี้ยเรามีคิดถึงขั้นแบบเอาเรื่องหรือแคปไปแคปมาอะไรอย่างนี้
โห
หรือว่าเราไม่
ก็ ก็ถ้าถ้ามันเป็นการคุกคามแบบมันเดือดร้อนเราจริงๆอ่ะผมว่ามันก็ต้อง
อืม
ถ้าถ้าถ้ามันมากเกินไปมากๆอะครับก็คงต้องทำอะไรสักอย่างแต่ว่ามัน ผมยังไม่เคยเจอเจอถึงขั้นนั้นนะครับ
อืมงานแสดงละครตอนนี้ได้ข่าวว่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าเออ
เฮ้ย
พี่เจษรับที่แบบนี้ได้เดี๋ยวคือมันจะแบบว่าพอพี่เจษได้แบบเหมือนแบบเล่นแสดงหลากหลายมันก็อาจจะแบบว่าพลิกเปลี่ยนบทเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับมันมี
ใช่ครับ ก็ก็มีครับมีครับโปรเจกต์กำลังจะ
ครับ
เริ่มครับผมจริงๆคุยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่ามันก็รอเรื่องของจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับก็น่าจะน่าจะรู้กันประมาณเดือนสองเดือนสามนี่ครับ
แล้ว อืม อ๋อเร็วๆนี้แล้ว
ใช่ครับ ใช่
เออ
เดี๋ยวจะประกาศครับผม
อืมมันมันมันว้าวหรือมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับบทของพี่เจษไหมครับที่เรารับเล่นในในเรื่องนี้
ผมว่าคงเซอร์ไพรส์กันแหละใช่แต่มันยังบอกไม่ได้จริงๆครับใช่ครับคือก่อนหน้านี้เขายังไม่บอกผมด้วยซ้ำนะพี่
อืม นี่เราเพิ่งรู้ตะกี้แป๊บๆเหมือนกันเอออืม
ใช่ก็ก็ก็เลยแบบเออยังไม่กล้าบอกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ทุกอย่างมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะไรมากขึ้นแล้วแต่ว่ารอรอแบบทีเดียวดีกว่าครับอืม
มันท้าทายขนาดไหนที่ว่าเออบทที่เราได้รับแล้วพี่เจษว่าเออตัดสินใจรับไปแบบ แบบบทบาทอ่า
มันท้าทายหลายอย่างเลยครับทั้งพล็อตเรื่องทั้ง character และทั้งแบบแนวของของของมันเป็นซีรีส์แนวของซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ คนร่วมงานที่เราไปทำงานด้วยทั้งทั้งทีมงานทั้งนักแสดงทั้งอะไรมันเป็น มันใหม่มากสำหรับเราครับเพราะว่าเราก็จะเล่นแต่ละครมาส่วนใหญ่มีซีรีส์บ้างมีหนังนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่เคยทำอะไรแบบแบบนี้ใช่ครับ
ก็ว้าวเซอร์ไพรส์แน่นอนเปิดตัวมาเนาะ
น่าจะเซอร์ไพรส์นะครับใช่
หัวจงหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้างพี่เจษ
ไม่มีเลยศูนย์ ศูนย์เกลี้ยงไม่มีเวลาเลยครับใช่
ศูนย์หรอ เออเพราะมันติดมันยังติดเพราะอะไรเรายังแบบว่าไม่มีเวลาหรือยังแบบไม่ เล่นหรืออะไรอย่างนี้มันยังไง
ไม่นะครับส่วนตัวผมก็เป็นเหมือนปกติแหละแต่ว่าเรา เราคง โฟกัสกับงานได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับพอเรามีเวลาอยู่อยู่อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยฮะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า พอมีงานอะไรเราก็ทำหมดเลยมันไม่ใช่ว่าแบบเราจะเผื่อ เวลาไปทำอย่างอื่นหรือโฟกัสไปอย่างอื่นคือเราก็โฟกัสแต่งานอย่างเดียวเป็นหลักๆเลยอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้บางที เราก็ไม่ค่อยจะออกไปไหนไปเจอเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ก็ทำงานมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้ปิดหรอกแต่แค่ มันแค่ตอนนี้อยากทำงานมากกว่ามากกว่าครับ
โฟกัสไปที่งานก่อน
ใช่ครับ
ตั้งเป้าหรือว่าจะมีไหมว่าสักเท่าไหร่หรือรอไปก่อนจนกว่ามันจะลงตัวด้วยอะไรแบบ
เออผมว่ามันเป็นเรื่องของ ของถ้าจะเจอก็คงเจอเองแหละครับใช่ครับก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม
แค่แค่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของจังหวะของมันครับ
โอเคขอบคุณพี่เจษครับขอบคุณครับ
แล้วเราไปรู้มาจากไหนอ่ะ
รู้แล้วตะกี้รู้ตะกี้
ฮะ